สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องเรานะคะ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะคะ รถใหม่สดๆจริงๆเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บงานใดๆเลย รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อสดเราฟรีแวตให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจอยู่นะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สวยๆเลยรถเดิมแท้แน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ ใครที่มองหาอยู่พี่ต้องรีบแล้วนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมสีเดิมแท้จากโรงงานแล้วก็สีบางเดิมด้วยนะคะ ได้ล้อแม็กอลอยแท้จากโรงงานด้วยนะคะ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้ มาพร้อมกับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในรถกันนะคะ นี่เลยค่ะ รถเจ้าของแบบว่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ ใช้กันภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดดีมากนะคะ รถปี สิบเอ็ด นะคะ แต่ไม่มีอะไรชำรุดเลยนะคะ ช่วงล่างยังดี เครื่องยังดีนะคะ ทุกอย่างดีหมดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยให้พี่ดูเองเลยนะคะ เดี๋ยวพี่สตาร์ท เดี๋ยวเรานะคะจะสตาร์ทรถให้ฟังกันนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ แล้วไม่มีไฟโชว์แต่อย่างใดนะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์อยู่ที่แสนสอง แอร์ใช้งานได้วิทยุใช้งานได้แน่นอนนะคะ เดิมแท้จากโรงงานทุกอย่างนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้กล้องถอยไปด้วยนะคะ ให้ไปเลยฟรีๆนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ ไฟทุกดวงใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้หมดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ใครที่สนใจรีบเลยนะคะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดที่ไม่สนใจรถติดแก๊สนะคะ รีบมาเอาไปเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีให้ไปเลยนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ให้ดูนะคะ มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ให้ครบนะคะ ยางอะไหล่ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ที่จัมแบตเตอรี่นะคะ มีให้หมด รอยซีลเดิมแท้จากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มๆเลย จัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ และลูกค้าท่านใดที่ฟรีอาจจะซื้อสด ฟรีแวตให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ รถบ้านแท้เดิมๆเหลี่ยมมุมชัดๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ เริ่มกันจากที่เครื่องนะคะ เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เบ้าโช้คสมบูรณ์นะคะ น็อตเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนถอดนะคะ ไม่มีการชนยับชนหนักมาแน่นอนนะคะ รับประกันเลย ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะคะ รอยมาร์ค คิว ซี นะคะ มีหมดนะคะ ไม่เคยเปิดฝาเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถเดิมจริงๆนะคะ สวยๆเลย ให้ลูกค้านะคะ ทุกท่านได้ดูนะคะ ชัดเจนกันไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ใครที่ตัดสินใจว่าอยากได้นะคะ รีบโทรหาเราเลยนะคะ เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ใครโทรมาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้ออกไปไวแน่นอนนะคะ รถเดิมสวยขนาดนี้ ย้ำนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะคะ สดๆร้อนๆไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ บอกเลยว่า ใครได้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอนนะคะ ใครนะคะที่อยากได้นะคะ โทรหาเราเลยค่ะ เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ